สวัสดีครับครับผมนายวุฒินันท์พันธชัยนะครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างคล้องนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับBig Cleaning Day นะครับของเทศบาลนะครับวันนี้วันที่ 9 พุธที่ 9 ครับกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับผมครับเป็นกิจกรรมของ ผมเองตัวผมเองคิดขึ้นมานะครับร่วมกับทางสถาบันหรือ ศึกษานะครับโรงเรียนในตำบลท่าช้างคล้องเราทุกโรงเรียนมีทั้งหมด 9 โรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็เป็นครั้งที่ 4 ของเทศบาลเราจัดทำขึ้น ร่วมกับพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนนะครับ มีประมาณ100
โอเคครับ
กว่าคนนะครับเราร่วมกับ โรงเรียนนะครับในการนำทำความสะอาดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้สถานศึกษาหยุด การเรียนไปนะครับไม่สามารถที่จะมาศึกษาโรงเรียนบุตรหลานของเรามาโรงเรียนได้นะครับ
ครับ
พอหยุดระยะเวลาที่ยาวนานนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรทางโรงเรียนไม่เพียงพอนะครับคุณครูก็น้อยนะครับนักการภารโรงก็ไม่มีนะครับก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะ มี ความรักความสามัคคีในสถาบันหรือว่าในโรงเรียนซึ่งเป็นบางท่านเป็นบางคนอาจจะเคยศึกษาอยู่ที่นี่มาก่อนแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับมา ทนุบำรุงหรือว่าทำความสะอาดก็เลยเกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา
โรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านนามันแอครับหมู่ 4นะครับในตำบลท่าช้างคล้องของเรานะครับครับเป็นโรงเรียน
ครับผม หมู่ 4
ที่ขนาด เล็กนะครับ
ครับ
จำนวนนักเรียนก็ไม่มากเท่าไหร่
นี่เรามาทำความสะอาดกันนะครับผมเป็นการร่วมแรงร่วมใจในการทำความสะอาดกันนะครับ นี่ครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนะครับนายอดิศรกาเชานะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะนานะครับ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแมแอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางเทศบาล ตำบลท่าช้างคล้องนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่พนักงาน นะครับลูกจ้างนะครับตลอดทั้งกรรมการบริหาร เทศบาลนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสกับโรงเรียนบ้านนาแมแอ และที่เป็นโครงการดีๆ ที่ ช่วยเหลือทางโรงเรียนในเรื่องของการดูแลเรื่องความสะอาด นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ เจ้าหน้าที่นะครับได้ ร่วมมือกันมาช่วยงานโรงเรียนบ้านนาแมแอ ครับซึ่งโรงเรียนบ้านนาแมแอเนี่ยมี ครู3ท่านนะครับ มีนักเรียน
อืม
63 คนนะครับ ซึ่งขาดแคลนในเรื่องของบุคลากร
อืม
ในเรื่องของลูกจ้างที่ช่วยงานในเรื่องของตำแหน่งภารโรง นะครับ ต้อง ครูต้องทำหน้าที่หลายอย่างนะครับวันนี้นะครับเทศบาล นะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนนะครับให้เป็นโรงเรียน ที่ใช้สอยได้ ตรงตามเป้าหมายของการศึกษานะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่สะอาดสวยงาม ร่มรื่นเป็นโรงเรียนที่ ให้ความดูแลอย่างเป็นปัจจุบันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดของโรงเรียนบ้านเรานะครับบ้านนาเหมิดแอหมู่ 4นะครับผมของตำบลท่าช้างคล้องอำเภอผาขาวจังหวัดเลยกันนะครับ ดีไหมครับผมวันนี้
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยนะครับโรงเรียนของเราจะได้สะอาด
อยากจะให้มีโครงการนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมขอบคุณแทนเด็กนักเรียนทุกคนนะครับของบ้านนาเหมิดแอของเรา นี่ครับได้กลองเบลเลอร์เลยโอ้โห
สวัสดีครับผมนายสมนึกแสงพาครูโรงเรียนบ้านนามันเอกครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลท่าช้างคล้อนะครับมาทำความสะอาดให้นะครับโดยท่านนายก
นายก หมูของเรา
หมูของเราครับมานำพาพนักงานเจ้าหน้าที่ข้าราชการมาช่วยดูแลโรงเรียนขนาดเล็กอย่างเรานะครับ
เยอะเลยนะครับวันนี้
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกและก็ทีมงานมากๆขอบคุณครับ
นี่ครับสุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเศษขยะทั้งหมดนะครับใส่รถไอ้เจ้าไอ้เหลืองนี่นะครับ โอ้โหคันใหญ่มาก แต่มันก็ยังใหญ่ไม่พอนะครับ เพราะว่าขยะเยอะมากเลย เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับสู้ๆนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยู่เบื้องหลังต่างๆนะครับ